พี่ทานผลิตภัณฑ์โจฮาตัวนี้มาประมาณหนึ่งเดือน พี่ไม่รู้ว่าน้ำหนักพี่ลดหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกว่าทานแล้ว เออไม่เหนื่อย หลังจากเมื่อก่อนนี่แค่เดินมาใกล้ๆนี่ยังเหนื่อย เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนรู้สึกว่าเบาตัวขึ้น ก็จนนุชมาหาอีกรอบนึง นุชถามว่าน้ำหนักลดไหมพี่ต้อยอะไรสัดส่วนเป็นยังไงพี่ก็ตอบว่าปกติ พี่ว่าพี่เท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนน้องเขาเอาสายวัดมาให้พี่ดูอีก มาวัดให้พี่ดูว่า เออสัดส่วนมันหายไป ทั้งที่พี่กินทุกอย่างเลยนะ พี่ไม่ได้คุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกาย นั่งทั้งวัน เออ ไม่มี พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะลด ก็พอน้องเข้ามาวัดดูสัดส่วนพี่อีกทีหนึ่ง มันลดไปตั้ง สองจุดห้า นิ้ว พี่ก็งงเหมือนกัน ทั้งที่พี่กินทุกอย่างเนาะ เออไม่เหนื่อยไม่เพลีย แล้วก็นอนปกติ ใช้ชีวิตได้ปกติทุกอย่าง สรุปก็คือ เออ มันลดจริงๆ มันช่วยได้